วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีในการแก้ปัญหาเซฟรวนของ Premiere Pro นะครับ วิธีนี้สามารถเพิ่มความจำเครื่องของเราได้ครับ เวลาเราตัดงานเยอะๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหาทำให้มันมีไฟล์ขยะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้เลย อันดับแรกคือเราเข้าใน Drive C นะครับ โอเค เข้า User นะครับผม จะตั้งตอนลง Windows ไว้จะตั้งว่าชื่อ DEW Way นะครับ ใครตั้งชื่ออะไรก็เข้าตรงนั้นนะครับ ผมก็จะเข้าไป โอเค หลายๆคนพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นตัวนี้นะครับ ให้เรามาที่ View ตรงนี้เลย มาติ๊กถูกที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าติ๊กถูกอ่ะ มันจะเห็นไฟล์ที่มันซ่อนไว้อยู่นะครับผม โอเค พอคลิกเข้ามาแล้ว เราคลิกเข้าไปเลย แล้วเรามาคลิกตัวสุดท้ายเลยครับ ก็มาคลิกตัวแรกเลย เรามาคลิกที่ Common นะครับ เข้าไปที่ Common แล้วเราก็มาเข้าที่เช็คไฟล์นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แล้วเข้าไปเลย พอเข้าไปแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้คือไฟล์ขยะทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรากด Ctrl A นะครับ พอเรากด Ctrl A เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ขยะตัวเนี้ย มันกินหน่วยความจำของเครื่องเราไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันใช้อยู่ประมาณหนึ่งจิกหนึ่งจิกเกือบสองจิกเลย คือถ้าเราตัดไปนานๆหลายๆปีเนี่ย บางคนอาจจะมีประมาณ สิบสาม จิกหรือ ยี่สิบ จิกเลย แล้วเราก็กด delete ไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปตามลบที่ถังขยะอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ลองเปิดโปรแกรมดูว่าได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไดซีเลยว่าเพิ่มมาเยอะมาก แต่ว่าของผมเนี่ยไอผมเคลียร์ทุกวันอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรมากมาย หายไปแค่จิกเดียว หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าไฟล์เก่าเนี่ยที่เราเซฟไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าถ้าใช้เทคนิคนี้ ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ มันเป็นแค่ไฟล์ขยะเท่านั้น ก็สามารถลบได้เลยไม่ได้มีผลกับงานหรือว่าโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มันเป็นแค่เราลบไฟล์ขยะออกแล้วทำให้โปรแกรมมันอ่านใหม่เท่านั้นเอง อ่านไฟล์งานใหม่เท่านั้นเองนะครับขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วย ขอบคุณครับ